ยัคเค ภันเตสังโฆปฏิชานาตุอยังปัทมภาโค มหาเถระสปาปุนาติอวาเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ภิกขุจะสมเนราจะคหัตถาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะสมเนรานันจะคหัตถานันจะยะถาสุขังปริพุนชันต
ส
สา
ุ
า
ธุ
นิมนต์พระคุณเจ้าลงไปรับภัตตาหาร ขอเรียนเชิญ คณะญาติโยมทุกท่านนะไปร่วมกัน ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า
අපේ
นะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะ
අපේ කට්ටියත්
อนุโมทนา
අපේ කට්ටියත් වඩින්න දාන පිළිගන්න සඳහා. මේ අර අර දෙලුම් කොළ ඉල්ලපු එක්කෙනා ගෙනත් තියෙනවා මේ දැන් දාන වන්දලා ඉවරලා අරගෙන යන අර අතන තියෙන්නේ. ඒක පූජා කරාන් පස්සේ. අද පින්නපා මේ දාන බෙදා ගන්න පිටිපස්සින් නම් වඩින්න. නැත්තම් මේ මේ කණ්ඩායම වලින්ද අපේ මගේ වම් අත පැත්තේ වම් අත පැත්තෙන් පටන් ගන්න.
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็รอรับภัตตาหาร องค์ไหนที่ว่างก็โยมก็เข้าไป ถวายท่านได้เลยเนาะ ยกถวายทีละอย่างนะ เพราะฉะนั้นก็ ร่วมกัน นะในการที่ อนุโมทนาสาธุในเรื่องการทำบุญนะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี นะเจ้าภาพน้ำก็ดี สิ่งของก็ดีต่างๆนะที่คุณโยมมาถวาย นะตลอดถึงคณะครอบครัวนะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ นี่แหละเขาเรียกว่าพลัง อันยิ่งใหญ่ พลังที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำ ทุกฝ่าย คณะสงฆ์ ก็ทำหน้าที่ของคณะสงฆ์ ญาติโยม ก็ประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น ที่ท่านญาติโยมทั้งหลายไม่ได้เห็นวันนี้ก็เพราะว่า ท่านอาจารย์ไพโรจน์ท่านก็ รับภาระ หนัก โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสาร เมื่อคืนนี้ก็มาแจ้งมาบอกว่ามาถึงตีหนึ่ง ท่านก็พักผ่อนน้อย พูดได้ง่ายๆว่า ตีหนึ่งตีสองเกือบทุกวันทุกวัน นะ นี่ก็เรียกว่า พระสงฆ์ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ทางเอกสารก็ทำ เพราะว่าเอกสารต่างๆ ก็ต้อง นำส่ง สำนักงานพุทธเอ่ย กว่าจะล่าลายเซ็นได้ก็ตั้งแต่โน่นเจ้าอาวาส เจ้าคณะอำเภอ แล้วก็กว่าจะเสร็จเนี่ย เอกสารก็ ห้าหกร้อยฉบับ ห้าหกร้อยฉบับกว่าจะตกแต่งกว่าจะทำ โอเคเนาะ อานิมนต์พระคุณท่านไปพิจารณาอาหาร พร้อมแล้วตรงโน้นอานิมนต์พระอาจารย์สุมโน พานำเลย นะเพราะฉะนั้น นี่แหละเขาเรียกว่า พระสงฆ์ ท่านก็ทำ ทั้งเอกสารทั้งวิชาการทั้ง สิ่งของต่างๆนะในการอบรมต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ จะดำเนินเรื่องต่างๆที่พระคุณเจ้าประเทศศรีลังกาก็ดี หรืออินเดียก็ดี ก็ล้วนแต่ต้องทำเอกสาร เอกสารต่างๆนั้น เพื่อที่จะต่อวีซ่า หรือพาสปอร์ตหรือทำเรื่องต่างๆให้ครบสามเดือน มันต้องเร่ง นะ บางทีเนี่ยเอกสารแต่ละฉบับก็ต้องมานั่งตรวจ วันนั้นก็พาไป สำนักงานพุทธ นะ ก็ยังไม่เสร็จอีกนะเขาแนะนำมาเพิ่มเติม นะในเรื่องของ เอกสารก็ต้องกลับมามาทำอีกห้าร้อยหกร้อยฉบับอีก นะเพื่อที่จะไป เซ็น เอกสารอีกนะเพราะฉะนั้นก็ เมื่อวานนั้นก็ไปค่ำๆแล้วแหละไปโน่นไปเชียงราย นะไป ขอลายเซ็นล่าลายเซ็น ของเจ้าคุณซึ่งท่านเป็นผู้ปกครองในการดูแล นะจึงต่างๆเหล่านี้ นะเพราะฉะนั้นอาจจะหายหน้าหายตาไป นะจะจะอาวาส รับภาระ เลขา ส่วนองค์ที่อยู่ก็รับภาระ ในการที่จะ ช่วยกันดูแล พระภิกษุสงฆ์ ในการอบรมครุศาสมาธิ ซึ่งก็เป็นการแบ่งหน้าที่การทำไป ใครอยู่ก็ทำหน้าที่ตรงนั้นไป นี่แหละก็เรียกว่า สามัคคีคือพลัง นะอันไหนที่เราช่วยกันจับช่วยกันทำ ก็เป็นการที่ทำบุญ ไม่ใช่ว่าโยมทำบุญอย่างเดียวพระก็ทำบุญได้ ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การเผยแผ่หลักสูตรพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะไม่ทราบว่ารุ่นโยมจบหรือยังเนาะรุ่นนี้ ปัจฉิมนิเทศหรือยัง นะ น่า น่าจะใกล้ๆแล้วเนาะ เออ น่าจะใกล้ๆแล้วแหละ เห็นท่านว่าปัจฉิมนิเทศวันไหนไม่รู้นี่ นะ เพราะฉะนั้น สิ่ง อันล้ำค่า ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมเนาะ ที่มาเรียน เอาของสิ่งที่ดีๆไปใช้ นะ ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ นะ ต่อตนเองและครอบครัว นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็น วิชาที่ หาเรียน พูดง่ายๆว่า ในมหาวิทยาลัยก็ไม่มีให้เรียน มันเป็นหลักสูตรที่ หาจับได้ยาก ไม่มีใครที่จะมานั่งคิดว่าหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าไปในระบบของโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัย ก็มีแต่นิมนต์พระคุณเจ้าไป เทศเล็กๆน้อยๆ แค่เบื้องต้นเท่านั้น สมัยก่อนนี่ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นหนังสือสูตรการเรียน แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า หนังสือเล่มอย่างนั้น หลักสูตรแบบนั้น รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเด็กสมัยใหม่นี้ก็เลย การเรียน รับรู้ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็ลดน้อยถอยลง นะก็ เป็นการที่ เราเห็นว่าการปรับหลักสูตรต่างๆก็ขึ้นตามยุคตามสมัย นะ ปัจจุบันนี้เด็กๆเนี่ยเราไม่ทันมันแล้ว เพราะอะไร มันจับมือโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดเล่นเป็นหมด อย่างเราเรารุ่น อย่างเราเราเนี่ยไม่ทันนะนะ เล่นได้อย่างมากก็ โทร โทรศัพท์ เล็กๆน้อยๆข่าวสารนะนี่คือวิวัฒนาการต่อของการพัฒนาทางโลก ส่วนของการพัฒนาทางธรรม นะ ก็คือในเรื่องของ การเผยแผ่หลักสูตรครุศาสตร์สมาธิ ยอมรับว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมองกันไกล โอ้ลองแล้ว เป็นอะไรลูก <laughs> เออ นะ อ่ะก็เรียกว่าพัฒนาการ ต้องตามยุคตามทันสมัย ท่านมองการไกล ในเรื่องของ บุคลากร ในเรื่องของการเผยแผ่ นะพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นก็ต้องอาศัย ความเป็น หนึ่งอันเดียวกัน นะถ้าญาติโยม ไม่ได้ให้การสนับสนุนพระสงฆ์ก็ไปไม่ได้ นะขาดพระสงฆ์ การเผยแผ่ก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกส่วนทุกองค์กร ล้วนที่จะมี การช่วยคนละไม้คนละมือนะนี่ก็เรียกว่าการพัฒนา การพัฒนาก็คือการเข้ามาทำให้ดีขึ้น ให้ขยายขึ้น เนี่ยก็เรียกว่าการพัฒนาเพราะฉะนั้นโยมก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา พัฒนาอะไรพัฒนาคนพัฒนาจิตใจพัฒนาสังคมพัฒนาพระสงฆ์ นะ พัฒนาพระสงฆ์เพื่ออะไรเพื่อให้ท่านได้ร่ำเรียนเรียนรู้หลักสูตร อันที่ มีคุณค่าเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ถือได้ว่าการสร้างขึ้นมาโดย มีคุณค่าอย่างยิ่ง นะ โดยทั่วไปแล้วอาจจะมองข้าม นะว่า มันเป็นเรื่องหน้าที่ของพระไม่ใช่หน้าที่ของฆราวาสแต่ที่จริงแล้วมันเป็น องค์ประกอบทุกส่วน เพราะอะไร เพราะแต่ละ บทเรียนแต่ละขั้นตอน ทุกอย่างนั้นมันเป็นการใช้ในการดำเนินชีวิตของคน ของคนเรา นะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมก็ดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญทุกส่วน ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ นะทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาปรับให้ได้ ถ้าเป็นเด็ก ก็จะใช้วิธีในเรื่องของทวิสาสมาธิ สมาธิก็เรียกว่าทำห้านาที ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ นะอย่างสมมติว่าเราอย่างเงี้ยนะจะเดินทางแต่ละทีเนี่ยไปนั่งรออยู่ตรงนี้ตรงนั้นนะ เราก็สามารถ ทำสมาธิภาวนา แค่ ระลึกพุทโธพุทโธในใจแค่นั้นห้านาทีรอรถบ้างรอนี่รอนั่น ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธินะเป็นการ เสริมสร้าง เพิ่มพลังจิตให้แก่ตนเอง นะเพราะฉะนั้นการสะสมพลังจิตนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเน้น ว่าการทำสมาธิ จุด มุ่งหมายสูงสุด ของการทำสมาธิคือการสะสมพลังจิต ถ้าสะสมพลังจิตมากเพียงพอแล้ว นะมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของคนเราได้ ไม่ว่าจะในปัจจุบันก็ดีในอนาคตก็ดีหรือภพภูมินี้ภพภูมิหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สูญสลายไปไหน มันอยู่กับตัวผู้ กระทำปฏิบัติอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายนะคำนึงถึงในเรื่องของสิ่งที่มีคุณค่าล้ำค่า นะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ สร้างขึ้นมานะเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ทุกท่านทุกคนก็เหมือนคนเราเนี่ย นะถ้าหิวแล้วไม่กิน นะคนนั้นมันก็ยังหิวอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากหายหิว เราก็ต้องกินข้าวกินน้ำดื่มน้ำ นะเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแต่จิตใจก็เช่นเดียวกันเพราะคนเรามองข้ามแต่เรื่องด้านจิตใจเรามอง เรามองแต่เฉพาะร่างกายนะบำรุงแต่ร่างกายแต่จิตใจเราไม่ได้บำรุงไม่ ไม่ทนุบำรุงรักษา เพราะฉะนั้นทั้งกายทั้งใจมันย่อมที่จะประสานงาน นะถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบนะนี่ก็เรียกว่าการทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง เมื่อเกิดประโยชน์แก่ตนเองแล้วยังเกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วย นะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ล้วนที่จะ น้อมนำในการประพฤติปฏิบัตินะท่านใดที่เรียนหลักสูตรครูสาสมาธิก็ดีเรียนครูสา ครูสมาธิก็ดีเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนหลักสูตรที่จริงมันก็มาจาก ครูสมาธินั่นแหละ แต่มาเป็นครูสา ครูสาก็มาจากครูนั่นแหละเป็นภาษา อีกภาษาหนึ่งก็ใช้ เพื่อมาปรับเปลี่ยน ให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้ร่ำเรียนได้ศึกษา เพราะถ้าพระภิกษุสงฆ์ไปนั่งเรียนกับญาติโยมความไม่สะดวกไม่สบาย ต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงไป ท่านคิดมองการไกลว่าเมื่อสอนญาติโยมได้ก็น่าจะสอนพระภิกษุได้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นหลักสูตรครุสาสมาธิ ท่านใดที่จะมาเรียนก็ต้องบวช บรรพชาก่อนบวชก่อนถึงจะเข้ามาศึกษาได้อันนั้นเป็นกฎเกณฑ์ที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งเอาไว้สำหรับพระภิกษุ นะสามเณรที่จะมาศึกษาครุศาสมาธิ ซึ่งก็เป็นรุ่นแรกก็ผ่านไปรุ่นสองผ่านไปอยู่ที่วัดศรีธรรมาราม รุ่นสาม รุ่นสี่รุ่นห้า มาอยู่ที่ วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม นะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เพราะว่าพระอาจารย์ไพโรจน์ท่านสานต่อ งานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะคิดว่าถ้าเราไม่รื้อฟื้นหรือเอามาสานต่อ หลักสูตรครุศาสมาธิ ก็ย่อมที่จะไม่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นถือว่าการเริ่มต้น ที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมสานต่อในเรื่องของ ครุศาสมาธิ ที่อื่นไม่มี ที่อื่นก็สอนจะเฉพาะครูสมาธิทั่วไปสำหรับฆราวาส แต่ว่า คณะลูกศิษย์ต่างๆก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าปล่อยไป เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่เป็นหลักสูตรอย่างดีแต่ไม่มีใครจะเอามาสานต่อเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็เลย มองการไกลว่าถ้าอย่างนั้น ก็ควรที่จะเอามาสารงานต่อในเรื่องของ หลักสูตรครุศาสมาธิ เพื่อให้พระภิกษุ ได้ ร่ำเรียนเอาความรู้ตรงนี้เนี่ย ท่าน สามารถที่จะไปเผยแผ่ใน ต่างแดนได้ นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็เริ่มที่จะมีมา ได้ข่าวสารมาเรื่อยๆนะ ว่าจะมีเนปาลเหรอ ใช่ไหมท่าน ทิเบต เนปาลทิเบต ถ้าไม่ดีจริง ป่านนี้มัน หดหายไปแล้วโยม ของมันจริงดีจริงๆ ถึงประเทศอื่นถึงอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้น เราเป็นเจ้าบ้าน ถ้าไม่มาศึกษาไม่ มาขวนขวาย เอาความรู้ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง นะแต่ก็อย่างไรก็ตาม เราก็ทำหน้าที่ไปเท่าที่จะทำได้สุดกำลังเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมเนาะ เออวันนี้เลยไม่ได้สวดเอาเอาอิติปิโสสักหนึ่งรอบสองรอบก็แล้วกันนะพูดไปจนเพลินเลยลืมพาโยมสร้างบารมี อ่ะ อิติปิโส ภะคะวา